สตรีมมิ่งเย่ เย่ โอเคตามเข้าไปเลยอาร์เซนอล
โอ้ย
<laughs>
เออบอสจริงๆไม่ต้องไลฟ์ก็ได้นะเพราะเดี๋ยวไม่นานเขาก็ต้องไปกินข้าวแล้วมั้ง
แล้วไงอะผมจะไลฟ์
แล้วแต่บอสเลย
แค่แล้วล่ะ
โอ้ย
เย่
เอาอิสระ อันนี้
เย
ปั๊บ่ โอ้ยด้านหลัง
โอ้ยแหลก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 โคตร
ยิงเด็ก
ยิงเด็ก
เออทำไมเขาเห็น อะไรวะ เห็นใน YouTube ว่าบอสไลฟ์
อะไร
Roblox เมื่อ1 ชั่วโมงที่แล้วด้วยว่าตอนตื่นมา
เออนั่นสิ โคตรแหลกเลย โคตรแหลกเลย เดี๋ยวนะมันไม่ทำงานเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโคตรแหลกเลยแหลกแบบ ultra lag
ก็อย่าไลฟ์สิ
ก็ผมจะไลฟ์อ่ะมีปัญหาเหรอ
โอ้
แหลกแบบ ultra lag ชีดแล้วไงเอาต้องปรับเป็น medium medium อ่า
ก็หยุดสิ
ไป medium เอา low low ก็ low อะ low resolution โอเคนั่น low เกิน
มีคนเดินโอ้88คนทำไมคนดูเยอะจังวะ
เพราะคนชอบดู VTuber ไงล่ะ กด apply apply โอเค โอเค test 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 โต ใช้ได้ป่าวะ อ่า อ่า คนดูชอบดู VTuber
บอสไลฟ์ก็ตก
มีปัญหาเหรอ แล้วว่ามันเหมาะกับการไลฟ์คุยเรื่องมากกว่านะไอ VTuber ไม่ใช่มาเล่นเกมแบบนี้
ใช่
<laughs> โอ้
ใช่สำหรับบอสละอย่าเลย
เออใช่ ใครมันยิงอะมาไอเด็กตูด เออตาย อืม ได้เวลาล้างแค้น
เดี๋ยวนะบอสบอกว่าเขาเสียงเบาแต่ทำไมเขาดูในไลฟ์แล้วเสียงแม่งดังจังวะ
ไม่เอกไม่เราปรับเสียงนะ หรือว่าหูเราฟังจริงไหม
ฮะ บอสเรา
จู
โอ้
จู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 
คนอื่นเสียงเขาปกติใช่ไหมเซล
อะไรเนี่ยเกกันเหรอ
ฮะ
เสียงปกติใช่ไหม
เสียงกูนะ
ปืนพกเราอยู่ไหนเนี่ย
ไม่เสียงกู
เย้ปืนพกเราหาย
โง่
เดี๋ยวปรับ center โอเค เย้ผมจะฟ้องแม่ปืนพกผมหาย
เออว่า
ผมไม่อยากเล่นกีกัน ไอ้นั่นอะไรสไตล์อ๋อรถแต่ มาเดียว1-1ได้ ดอกเอ๊ะไบเบิลอะ ไอ้ตูด ไบเบิล โป้งป้างโป้งป้าง โป้งป้างไอ้ตูด อ่านคอมเมนต์มากดีกว่า เฮ้ยคนดูชอบดู VTuber กัน
ไม่ชอบระบอสเขาโม
เอาแล้วทำไมโอ้บานอีกแล้ว
เออเซล
อะไร
จับต้นไม้ตัวนี้ต้นไม้ดีด้วยวะ
เจอไม้
ต้นไม้เหี้ยอะไรวะ
เออใจทั่วไปทั่วไป
ว้าวคุณซิลลิน เจ๋ง
อ๋อ
เปลี่ยนมาเป็นไลฟ์คุยเล่นกับคนดูด้วยเนี่ย
เออ
เจ๋งดีไปดิส Bosscat เหรอ ดิสนี้ด้วยขี้เกียจยาย คนดูเข้ามาเองนะจ๊ะ
เอ้ยอย่าฆ่าอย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 ่า
ไม่หาลิงก์เอาเองไง ไม่แจก
อย่า
ฮ่าฮ่าฮ่า เปลี่ยนเป็นไลฟ์คุยกับคนดูเลย แหลกเกินไปแล้ว มันแหลกเกินไปแล้ว โอเค ตั้งค่า แบบเบิ่มเบิ่มเลยเอาใหญ่ๆเบิ่มเบิ่ม เอาสักเบิ่มเบิ่มเลย หายไปเลยเบิ่มเบิ่มไลฟ์คุยกับคนดู apply
ทำไมว่าเป็นคนที่น่ารังเกียจอย่างงี้
ทำไมล่ะ เราเท่จะตาย เนี่ย Bosscat ไลฟ์อะไรวะสุดยอดไปเลย สวัสดีฮะผม Bosscat เบิ่มเบิ่ม
ระหว่างนี้บอกว่าทำอะไรรอก็ได้วะแล้วโอ้ยโคตรใหญ่เลยน่ะ
หน้าเราใหญ่ไงมาคุยกับ Bosscat ดีกว่าทุกคนอยากคุยอะไรกับผมอะ ทำไมบอสเป็นผู้หญิงเพราะผมนั้นหล่อเท่ ฮ่าฮ่าฮ่า อะไรเนี่ย Inception ไม่เอาเดี๋ยว เอาเปิดลิงก์ดิส มาคุยกับผมนะฮะ Bosscat V YOUTUBER นะฮะ นะฮะ
บอยมีคนถามว่าทำไมเป็นผู้หญิงฟ้า
เพราะผมนั้นหล่อเท่แหละ
เอ้ยแล้วจะเปิดดิทบายเดี๋ยวคนเข้ามา
เออแค่เห็นหน้านี้มันจะเข้ามาได้เลยเหรอเนี่ยเปิดลิงก์ไม่ใช่ก็ได้
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเค
มันมีพวกแฮกเกอร์นะเว้ยบอสที่มันเข้ามาได้เลย
ฮะแบบเห็นปกดิสก็ตู้เข้ามาได้เลยอ่ะ ว้าวว้าวว้าว แล้วตาเราก็อยู่ไปทางซ้ายเนี่ยเพราะว่าเราดูจอ
ที่วัดแท็บสินะ
แค่แท็บดีกว่าแท็บดีกว่าเกย์นะเพราะแท็บไม่เกย์กันนะ
แท็บไม่เกย์แต่เกย์เป็นแท็บนะ
ไม่แท็บไม่เกย์
ฮิวเอ้ยไปเจอบีมที่แบบเป็นทฤษฎีที่แบบว่าแท็บเป็นแม่งเป็นคลิปเยอะคลิปประมาณสัก10 นาทีมั้ง หรือไม่ก็นานคลิปนานๆหน่อยอ่ะแม่งเป็นอะไรนะ
อ่า
อ่า มันเป็น ไอ้นี่
แท็บไม่เกย์ฟูต้าก็เช่นกัน
มันเป็นคลิปที่อะไรวะเป็นอะไรหมดทฤษฎีเป็นวิทยาศาสตร์ที่บอกว่าแถบแม่งไม่เกี่ยวเลย ไปเจอมาแล้วมันก็เป็นรูปล็อบสเตอร์ตัวแล้วก็เป็น
ใช่แล้วล่ะ
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
Human Science as one
มันปัญญาอ่อน
เดี๋ยว ปิด
คลิปคุย
แล้วก็เบิ่มเบิ่มไปเลยใหญ่ๆเบิ่มเบิ่ม
มึงดูมันไป คุยอะไรวะไอ้คลิปอย่างนั้นเนี่ย คือลือเนี่ยบอสคือลือ
คือลือแบบเบิ่มเบิ่มไปเลยอ่ะจอใหญ่ๆเบิ่มเบิ่มเต็มจอไปเลย Environment ไปกับธรรมชาติ Bosscat ในป่า
ว่าจะปรับอะไรเนี่ยสักอย่าง หนึ่ง
Bosscat in the jungle
What the hell
Bosscat in the jungle เท่ไหมฮะผมนั้นหล่อเท่
ว่าแต่บอสซื้อโปรแกรมนี้มาเท่าไหร่
300เดียวสี่99 บาท
โปรแกรมอะไรวะไอ้โปรแกรมทำมาเนี่ยนะ
ริกเฟสมันคนละโปรแกรมมัน ไอ้นี่โปรแกรมแสดงผล
ไอ้หน้าหี
อ่านโปรแกรมอ่านอ้ออ่านคอมเมนต์ ริกเฟสคือลือฮะคือลือ เดี๋ยวแซนลงคลิปช้าผมไม่รู้อะ
ลิกเฟสเลียนา
ถ้ามีลิ้นนี่เจ๋งมากเลยนะเนี่ยโปรแกรมเนี่ยอยากให้มันขยับนิ้วได้อ่ะโห
ทำไมบอสจะทำ
ไม่อยากทำ
ขยับนิ้วได้นี่คือยังไงวะไอ้เหี้ย
ก็ขยับนิ้วอ่ะแบบเบิ่มเบิ่มอ่ะเบิ่มเบิ่มอ่ะ
คืออะไรวะ
นิ้วเบิ่มเบิ่มอ่ะ
มึงจะคือมึงเอามือขึ้นมาในกล้องแล้วกล้องเน็ตตัวมึงจะเอามือขึ้นมาตามอย่างนั้นเหรอ
ฮะใช่ใช่ เดี๋ยวมัน full screen ไงวะไอ้โปรแกรมตูดเนี่ย full screen ไม่ได้ไอ้ตูด โอเคอะผมมาเบิ่มเบิ่มคนเดียวเนี่ย อ่าตัด จึ๊บ จึ๊บ ใหญ่ๆ จึ๊บ ใหญ่ไม่พอเพราะมันไม่เบิ่ม สรุปนี่ไลฟ์อะไรวะเนี่ย
Bosscat V YouTube
วี YouTube บ้าเลยนะ Set angle ก้าวสวัสดีท่านผู้ชมมาด้วยนะฮะพบกับผม
พ่อมึงอะ
Bosscat V YOUTUBER ทำไมตาไปขวาวะ ตาตรงๆอ๋อเราต้องถอดแว่นนี่ ตาพี่
แล้วเออบอสใส่แว่นทำไมอ่ะบอสใส่แว่นทำไม
เพราะว่าไม่ใช่สปอนเซอร์ผมอะแต่กองแสงสีฟ้าได้เหมือนกัน ใช่ผมชอบเบิ่มเบิ่มเลยอะ300ไม่มีอะเพราะผมมันเบิ่มเกินไปที่จะให้300อ่าฮ่า เสียงแท็บอะผมทำแท็บไม่ได้
ทำเสียงแถบให้หน่อย ต้องให้ยูตะ ต้องให้ยูตะมาทำให้
<laughs> ใช่ฮะต้องให้ยูตะมาทำเพราะคุณยูตะนั้นเจ๋ง ถอดแว่นฮะผมถอดแล้วโคตรแสบตาเลย ตาบอดแน่
ไอเซลทำเนี่ย
ทำเสียงแถบเซล
อะไรเสียงแถบพ่อมึงอะ
เสียงแถบ
คุยคุย
สาวแว่นเจ๋งนะฮะสาวแว่นเจ๋ง เอาเสียงแถบเซลเสียงแถบ
อืม
เสียงแถบ
แถบพ่อมึงอะ
เอาเสียงแถบ
สวัสดีค่ะ
ว้าวเสียงแถบ
คุย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะก่อน
โอ้สัตว์
เออ มันต้องเปิดปากสุดเพื่อให้มันขยับปากนะเนี่ย
เอออย่า
โคตรเมื่อยปากเลย
อ่า
ได้ดิ
อ่า อ่า อ่า
เดี๋ยวเปิดเออรู้แล้ว ไอพวก OST ที่เป็นซาวเออ OST มันจะไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหมบอย
อืม ก็ติดนะ
ไม่ติดเดี๋ยวเช็คก่อนติดปะวะ
อ่า
ไม่ติดไม่ติดวะไม่ติด
ฮะ
บางอันก็ติดนะ
ไม่ติด อันนี้ดูใน YouTube แล้วไม่ติด นี่เดี๋ยวเปิด <laughs> เปิดระหว่างคุย
น่าเกลียดชิบหาย
ไม่เอาเดี๋ยวบานเลยนะคลิปบาน มีอะไรแนะนำไหมดู Violet Evergarden นะเจ๋งมากเลย คนที่ไม่ดูนี่ไม่เจ๋ง
ดูหมีครับดูหมี
ใช่ฮะชมรมคนชอบหมีภาค3อย่าลืมไปดูกันนะฮะ ไลฟ์อยู่กับใคร ไลฟ์อยู่กับ B and the Boy เงี้ย นะฮะ นะฮะ ไปดิส Bosscat ไหมอาจจะเจอคนเพิ่มก็ได้ไปกันไหมฮะ
ไปเหอะไปเหอะไปคนเดียวเลย
อ้าวไอ้ตูด
ทำไมอ่ะเอ้ยเฮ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 ้ย
อะไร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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนคนหนึ่งเขาอยู่ในดิสคลิปดิสเขาเอง
ฮะดิสใครล่ะ
ทำไมหน้ามันดำได้ขนาดนี้วะ
อะไรเหรอ
โอ้ยบอกว่าเสียงเขาโคตรดังเลยในไลฟ์
ใคร ผมไม่สน
เสียงเขาโคตรดัง
ผมไม่สนเพราะผมนั้นเป็นแถบที่หล่อเท่ เมื่อยกรามเนี่ยต้องเปิดปากให้สุดถึงมันจะขยับเนี่ย <laughs> ขยับคิ้วเย่ คุณเป็นอะไรฮะคุณเป็นอะไรคุณเป็นอะไร ฮะ ไวเลตใช้
อ้วน
Excalibur ระวังจะโดนไวเลตต่อยหน้านะฮะ
อยากไปต่อยพี่ดาป่ะ
เดี๋ยวโดนต่อยที่หน้าเปล่าฮะ ไวเลตแก๊งอ่ะ ไวแคทซันดันใครวะโซดัน ไวแคทแท็บดิสคอร์ด ไปเถอะนะไป Discord Bosscat กัน นะ ไปเถอะ
ไปเดี๋ยวเขาก็ไม่อยู่แล้วเขาจะต้องไปกู้โลก
เศร้าอ่ะโอ้ ผมลองไปคุยกับคนดูที่ Discord Bosscat เลยกัน Discord Bosscat อยู่ไหนวะ
ไปเถอะไปคุยกับคนดูเถอะ
เอ้สวัสดีคนดู
พ่อมึงอะ ไอ้คุย
โอเคผมเข้ามาที่ Discord แล้วนะฮะนี่มีอะไรจะคุยกับผมก็มาคุยเลยนะฮะนะฮะ โอเคเป็นแถบที่หล่อเท่นะฮะอย่าลืมรู้ ตาทำไมตามันเพี้ยนๆเนี่ย โอ้โห
สวัสดีฮะ
กล่าวสวัสดีด้วยนะเพราะว่าผม Bosscat ที่เป็นแถบ
สวัสดีฮะ
สวัสดีฮะสวัสดี ผมว่างว่างมาก ครับ
วันเสาร์ไทยก็ว่าง
ใช่แล้วฮะว่าง
Alone
ผมเมื่อยปากอะทำไงดี เออเออ ทำ SVR ขี้เกียจแล้ว
หมอครับฮีลผมที
ผมไม่เป็นหมอแล้วผมเป็นแถบแล้ว
นี่ผมจะเดินไปเหยียบให้ขาขาดเลย
นะ เอานะผมไม่มีขาผมมีแค่ครึ่งตัวบน
พูดร้ายน่ะ
ขี้เกียจทำโมเดล เย่
อะไรครับเนี่ย
ผมตามพี่มาจากไลฟ์สดนะเนี่ย
เย
ว้าว
่
ว้าว
เจ๋งเลย
Epic epic
หล่อเท่
ฮะโอเค
มือคุณบอสคิว
โอ้โหเจ๊ใช่ไหม
จะเอามือขึ้นมายังไงเนี่ย อ่า อ่า
อ่า
อ่า
ฮัลโหล
อ่า
คุณบอสเล่น Valorant ไหม
ได้ฮะแต่ผมอยากไลฟ์คุยกับคนดูก่อน
โอเค
ผมรักท่านนายกครับ
ใช่ฮะผมก็ชอบเขา
ผมก็รักเหมือนกันครับ
นายก Bosscat นะฮะเจ๋งที่สุดในโลกแล้ว
นายกบอ
แคท
โอ้
ฮัลโหล
ตาผม
ก็ได้ไป
ตา
พี่บอสไม่เป็นนายกอะ
มีพี่บอสแคทไหม
เนี่ย Bosscat ผมที
ไหนอะ
พี่บอยพี่บอยไม่
ลนนูนเกมเมอร์เหรอ
อืม ใช่ฮะใช่ฮะใช่เลย ด้านสี่
พี่รู้จักคนนี้ไหมพี่รู้จักคนนี้ไหม
คนไหนฮะมีหลายคน
กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม
Bosscat ผู้หล่อเท่
เยี่ย
ทำไมตา
รู้จักเลย
ทำไมพี่เป็นยูทูบเบอร์ฮะ
พี่ผมรู้
ผมหล่อ
พี่ผมรู้ทำไมพี่ทำคลิปเร็ว เพราะว่าพี่มีเวลาว่างเยอะเลย
ทำไมพี่เป็น
ใช่ฮะปิดเทอมอะไม่มีอะไรทำจริง
มีครับ
คนจะตายมาถูกฆ่าทฤษฎีเดียวกันเลย
ก็
ๆตาผมเป็นอะไรเนี่ยโอ้ย
พี่รู้ไหมว่าช่วงนี้มีแต่ลุงข้างบ้านมาประท้วง
บ้านใครฮะมีหลายบ้าน
ลุงข้างบ้านชื่อว่าลุงตู้
ครับตู้เย็น
ครับ ตู้เย็น
ตู้เย็นนะ ไม่ได้หมายถึงคนคนนั้นนะ ที่เขาซื้อเรือดำน้ำมาแล้วไม่ใช้ประโยชน์เลย
ครับ
ครับ
ก็เหมือนคนนั้นนั่นแหละที่แค่ซื้อรถถังมาเป็นประกอบประเทศเฉย
เรือน้ำไปหลบโควิด
เออคนนี้
อืม
ๆเฮ้ยอย่าคุยเรื่องนี้ดีวะไม่เอา
แล้วเขาก็แต่งเพลงได้ห่วยมากเลย เขาแต่งเพลงว่าเราจะทำตามสัญญา
เฮ้ยเราพูดเรื่องนี้ดิจะบิน
ผมว่าผมอาจจะกลายเป็นคนที่หายไปก็ได้ นะฮะ
พรุ่งนี้ใช้หน้าติดปี
พี่ตั้งแต่
รัฐจะบินไหม
อย่าเลย
พี่
ไอ้เหี้ยเพลงอย่าจะเรียกก็สิ
ไม่อยาก บินได้
อย่า
พี่บอสพี่บอส
อย่า
เอ้ยยัดขี้
ว่าอะไร
พี่บอสตั้งแต่พี่ทำเพลงโจโจ้ภาคห้าแล้วที่ชื่อ ตูดู
ครับ
ตูดู
ครับ
ผมยัง
โอ้
จำเพลงตูที่พี่ร้องได้เลย
ครับ
ตูตูตู
พี่บอสจะเล่น Valorant ไหมครับ
อาจจะเล่นฮะ เดี๋ยวผม
สวัสดีครับพี่น้อง
ถ้าพี่เล่นไหมครับผมขอไปเล่นด้วยดิ
เอ้ยพอเถอะไอ้เหี้ยนี่
ได้เข้าสักทีอะนะ
นะฮะ
คุณโจโจทาโร่
ผมอาจจะไปอะไรก็ได้
คุณครูโจโจทาโร่สวัสดีครับ
รู้สึก
พอเถอะ
บักแล้วเนี่ย
นึกไม่ฮะนึกบ่อยฮะ
ว้าวสุดยอด
เราห้ามให้คนดังไป
อืม
คนดังไหนฮะ มีหลายคน
พี่บอสโคตร homosexual เลย
พวกทำคลิปดัง
ผมต้องดังใช่ไหม
ใช่ครับ
แรป
เอาเว้ยเฮ้ยหายตัวแล้ว
กลับมาแทรป
ฮะ
พี่บอสเป็นแท็บใช่ไหม
มัน
คุณแทบครับฮิวผมที
ครับ ผม
ผมของขาด
ผมเชง
มัน
พี่เป็นด็อกใช่ไหม
โอ้
ใช่
โหโหแทนที่จะหนีแต่กลับมาหาข้าอย่างนั้นเหรอ
ของขาด
ตา
โห
ไม่เรียนออนไลน์แล้วไม่เรียนเหรอ
โห
เขาเปิด
โอ้บอส
เตรียมการสอนตลอด
ยังไม่ได้เริ่มเรียน
โห Bosscat
เรียนแต่ 8:30ไงเนี่ย
ผมไม่ได้เรียนออนไลน์ค่ะ
ผมหยุด
ไอเชียโคตรมั่วเลย
ไปครับไปเล่นไปเล่นกันดีกว่า
พี่วันนี้ ผมหยุด
ปิดไลฟ์ดีกว่าไปแล้วไปเย่
วันนี้ผม